เอาล่ะวันนี้มาเตือนภัยกันนะครับเวลาเราซื้อขายของออนไลน์เนี่ยและถูกมิจฉาชีพตั้งใจมาหลอกเราเอาสินค้าไม่ดีหรือว่าเอาสินค้าไม่มีคุณภาพหรือสินค้าไม่ตรงปกหรือบางครั้งไม่ส่งสินค้ามาก็มีนะครับแบบนี้ถ้าจะเอาผิดก็คือไปแจ้งความออนไลน์ผมเคยทำคลิปนี้ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็อธิบายด้วยนะครับว่าเวลาไปแจ้งความออนไลน์เนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างเข้าเว็บไซต์ไหนไปกรอกข้อมูลอะไรนั่นคือ thaipoliceonline.com นะครับจำเว็บไซต์นี้ดีๆเพราะว่ามีมิจฉาชีพปลอมเว็บไซต์การแจ้งความออนไลน์ครับสิ่งที่จะโดนหลอกลวงคือข้อมูลที่เราลงรายละเอียดไปเนี่ยแหละครับผมบอกง่ายๆอย่างนี้อันดับแรกถ้าต้องสังเกตจริงๆคือเว็บไซต์เลยครับชื่อ thaipoliceonline.com ถ้าของคนอื่นจะเป็น thaipoliceonline.co. อะไรว่าไปมันจะไม่ใช่ .com ครับแต่ไม่ว่าจะ อะไรก็ตามเปิดเข้าไปเหมือนกันยังแกะเลยนะครับเหมือนก๊อปมาวางเลยอ่ะจุดสังเกตนะครับคืออย่างนี้บนเว็บไซต์ thaipoliceonline.com นะครับเวลาที่เราจะไปแจ้งความเนี่ยนอกจากรูปภาพนอกจากรายละเอียดที่เราจะแจ้งไปเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการเพื่อเช็คว่าคนแจ้งคือใครและสามารถติดต่อกลับมาได้ก็มีข้อมูลรายละเอียดตามบัตรประชาชนเลยครับชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลขที่บัตรประชาชนหน้าหลังแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับถ้าเราไปใส่ข้อมูลผิดเว็บไซต์นั่นหมายถึงมิจฉาชีพได้ข้อมูลทั้งหมดบนบัตรประชาชนเราไปและสามารถทำให้เกิดความเสียหายกับเราได้แค่นี้ก็น่ากลัวแล้วนะครับแต่สิ่งที่มิจฉาชีพทำมากกว่าเว็บไซต์แจ้งความออนไลน์คือเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยติดต่อประสานงานกับเราคอยจะแนะนำนู่นแนะนำนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแนะนำทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการแจ้งความออนไลน์และก็กระบวนการต่างๆอย่างเช่นนะครับต้องมีการจ่ายเงินค่าธรรมเนียมบ้างละต้องโทรไปหาที่นี่ต้องติดต่อสื่อสารต้องมีการแชทเจ้าหน้าที่ไม่มีแชทคุยไลน์กับเราครับแจ้งความออนไลน์คือแจ้งกับระบบไม่มีบุคลากรเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแจ้งความออนไลน์แล้วมีบุคลากรเข้ามาพูดคุยกันเข้ามาตอบแชทกันเข้ามาสอบถามรายละเอียดปลีกย่อยและมีการให้โอนเงินระลึกไว้เลยครับว่ามิจฉาชีพกำลังจะหลอกเอาเงินเราแล้วและเวลาหลอกทีไม่ได้หลอกเอาแค่บาท2บาทหรือหลักร้อยหลักพันหลอกเอาหมดบัญชีเพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆครับแต่ก็ยังพอมีข่าวดีนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาปราบปรามเว็บไซต์เถื่อนที่เป็นการแจ้งความออนไลน์ไปแล้วแต่ผมเตือนไว้ก่อนนะครับว่าเว็บไซต์แบบนี้มันเกิดเถื่อนใหม่ได้เรื่อยๆครับเจ้าหน้าที่เขามีหน้าที่ตามไปกวาดล้างมันแต่เราอาจจะอยู่ในจังหวะที่เพิ่งเกิดใหม่ขึ้นมาแล้วเขาทำ SEO ปั่นกระแสขึ้นมาจนกระทั่งมันติด top rank เวลาเรา search แล้วเจอเว็บไซต์ของมิจฉาชีพก่อนเราอาจจะเป็นคนโชคร้ายคนต่อไปก็ได้ครับ